ครับ สวัสดีครับเด้อ ปัดโธ่ วันนี้มาผ่อน้ำของเนาะ น้ำของนองขนาดนักแก ผ่อเข็ดไม้เข็ดตอกเนาะ ไหลมาลั่วลั่วเนี่ย ผ่อเนี่ยครับเนาะ ผ่อเนาะ ถ้าจะนองตกตำบลขนาดนักเนาะ เจียงแสนแม่สายมันถ้าจะตกนักเนาะ ผ่อเนาะ ผ่อกิ่งเข็ดไม้ตอกไม้หยังมาขนาดนักเนี่ยเนาะ แดงปะลึงแน่ <laughs> หลายปุ้นเนาะ ซาจิกุงเนาะ จิกุงถ้าจะนักเนาะ หลายปุ้นเนาะ หลายปุ้น หลายประเทศลาวนะ สปป. ลาวนะ หลายปุ้นนะ ใค่เอาเฮือไปเนาะ เก็บจิกุงน่ะ ปาด เหมาะใบบ่เหงา อันนี้ก็ยังตกแซะๆ อยู่นะนี่นะ เป๋นจะใดบ่ฮู้นะ บ่ได้มันจะย่างบ่ฮู้เนาะ ผ่อเนาะ ผ่อเนาะ เพ่เนาะ อ๋อ ต้นไม้ต้นตอก เข็ดไม้ดีก็สำหรับต้นไม้ต้นตอกเนาะ ผ่อเนาะ ผ่อมันท่วมเนาะ เหงาปะนะ เนาะ แดงปะลึงเนี่ย น้ำโขงเนี่ย น้ำของเนี่ย โอ้ แดงกับโอวัลตินเนาะ อ๋อ คือใบคือเงาเนี่ย เนาะ ตาง สปป. ลาวเปิ้นก็งดเนาะ บ่หันก่อสร้างนะ วันนี้นะ มันฝนตกแก่เนาะ ผ่อเต๊อะ บรรยากาศ มันดีสำหรับต้นไม้ต้นตอกนะ หน้านี่นะ นี่ผมมาอยู่ตี้จุดชมวิว นี่ครับ นี่นะ บ้านห้วยเอียนนี่นะครับ อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเจียงฮายนะ ผ่อน้ำของแล้วนะ ผ่อเด้อ ขนาดนักนะเนาะ กิ่งไม้ เข็ดไม้ไหลมาติ๊กๆ อะ บ่าเดี่ยวนะ ถ้าตกตางเหนือขนาดนักเนาะ ผ่อเนาะ โอ้ เนาะ แดงปึงลึงแน่ โอ้ สุดยอด ถ้าบ่อี้นี่ จะออกฝั่งได้นะ น้ำของนะเนาะ ดู ผ่อตางเพเนาะ ผ่อต๊องฟ้าบ้านเฮาเหมือนกั๋นนะเนาะ อื้อจื้อแน่เนาะ เนาะ ปอด เหมาะ เหมาะ บรรยากาศเหมาะเด้อ โอ้ เหมาะ เหมาะ เหมาะแต๊นะ โอ้ เหมาะ เหมาะขนาดนัก <laughs> จุดชมวิวตี้นี่นะ บ้านห้วยเอียน มาแวะมาเวียนเน่อ บ่ได้ก็แวะสำรวจอะ เหมาะขนาดนั้นเนาะ ผ่อน้ำของเนาะ แดงปะลึงเนี่ยเนาะ หื้อผ่อเน่อเนาะ แดงปะลึงปะลึงเนาะ เอาเข็ดไม้เข็ดตอกมาติ๊กๆ เนาะ อย่าเล่นขันหนังตางเหนือขนาดนักเนาะ ตางแม่สายแม่จันเนาะ เจียงแสนเนี่ยเนาะ น้ำก๊กไหลลงมาติ๊กๆ นะ เหมาะ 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 โอ้โห โตนมาแท้ ใค่ไปเก็บ ใค่ไปเก็บจี้กุ่งฝั่งปู๊นน่ะเนาะ ถ้าจะเข้าท่านะ น่าใค่ไปเก็บจี้กุ่งฝั่งปู๊นเนาะ <laughs> เนาะ ปู๊นแหน่ น้ำท่วมเหมาะขนาดไหน ปู๊นแหน่ อ๋อ เซาะจี้กุ่งนี่จ้า เนาะ เหมาะ เหมาะเน่อ ผ่อบรรยากาศ ผ่อน้ำของนะ แดงปะลึงปะลึงนะ มาเย็นเน่อ ปอก่อนนะ เดี๋ยวจะไปตี้อื่นก่อนละครับ สวัสดีครับเน่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ